สวัสดีครับนิคม ออนทัวร์นะครับ วันนี้ มาดูสูตรหมกปลาบึก ของยายหมอนนะครับ นี่กำลังก่อไฟฟุ้งเลย นี่ แปดโมงกว่านะครับ มาจากนา <laughs> ยายหมอนนี่ต้นตำรับปลาร้านะครับ ปลาร้าสูตรคุณทวด วันนี้จะมาทำปลา หมกใบตองนะครับปลาบึก ก่อไฟผมก็ทำไปแล้วนะครับ ผัดเผ็ดพอดีไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ไม่มีผู้ช่วยถ่ายคลิปนะครับ ช่วงนั้นกำลังยุ่งกัน ครับตัดใบตองนี่นะครับ เนื้อปลาบึก แช่ตู้เย็นไว้นะครับ อันนี้ปลาบึกที่ขายระหว่างทาง แม่น้ำชีนะครับ ช่วงเส้นทาง ยางชุมน้อยศรีสะเกษนะครับ ผมซื้อมาวันนั้นนะครับ วันที่ไปม่วงสามสิบนะครับ ใส่แต่เกลือเป็นหมดไหม ปลาบึกนี่ใส่กระเทียม
ใส่เกลือใส่กระเทียม
โอ้
ใส่ชูรสหน่อย
ใส่เกลือใส่กระเทียมใส่ผงปรุงรสหน่อยนะครับ
หน่อยนึง
ตามใจชอบบางคนไม่ใส่ก็ได้นะครับผงปรุงรสแต่ยายหมอนก็ใส่ให้มันพอดีอย่าให้มันเค็มมากแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนนะครับ การหมักนะครับ ห่อนะครับ
หนาไปเหรอ
ปลาบึกนี่มันถ้าถ้าวันนั้นไปผัดมันมากเลยก็เลย คนแก่ก็เลยชอบวิธีแบบดั้งเดิมโบราณ หมกใบตองเพื่อจะรีดน้ำมันออกนะครับน้ำมันจากปลา คนขายก็บอกว่าปลาปลาน้ำชีแต่ว่าเอ๊ะทำ
ป้าเฒ่า <laughs> ป้าหยาบ
สิบสองกิโลปลาบึกตัวนี้ซื้อมากิโลละร้อยห้าสิบบาท ใส่ เหล็กย่างนะครับ แล้วก็จะไปย่างกันที่ เตาเราติดไว้แล้วนะครับ ลองขึ้นให้มันสูงๆหน่อยนะครับเพราะว่าเตามันกว้างแล้วก็ให้มันสูงขึ้นไฟมันแรงมันจะได้พอดีกับการย่างนะครับ
อย่าเอา
นี่มีสวนหลังบ้านด้วยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ที่ของตัวเองครับ ที่ที่เฟื่องฟ้ามาปลูกผักนะครับคุณย่าให้ปลูกผักนะครับนี่ มีถั่วพูแล้วก็มีชมจันทร์มีข่าโอ้
ชมจันทร์ก็ ชมจันทร์กำลังออก ยอด
บรรยากาศในขณะที่รอ หมกปลาบึกนะครับแล้วก็ชม บรรยากาศไปด้วยกันนะครับสำหรับ บ้านสวนนะครับ
อืม
อย่าเรียกว่าบ้านสวนเลยบ้านบ้านนอกคอกนา <laughs> พอจะหาอะไรทำเป็น
เนี่ย
ปลูกไว้กินเองบ้างนะครับแล้วก็ฝึกปือฝีมือเราด้วยว่าการปลูกพืชปลูกผักนี่มัน มันเป็นยังไงมันมีความสุขยังไงนะครับ
นี่นี่ป้าเป็นทำค้างให้นะเนี่ย
อาจจะไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ชำนาญมากแต่ว่ามันทำเพื่อเอา เอาไว้อะไรนะเอาไว้แบบผ่อนคลายเวลาเรามาลดผักอย่างนี้แล้วก็ให้มัน ไปเดินตลาดอย่างนี้เราก็เห็นเมล็ดผักหรือว่าซื้อผักเขาเราก็เอ้ยเราก็ปลูกได้นะอย่างนี้มันเป็นความรู้เราด้วยนะครับได้ได้ฝึก
ถ้ามี อืม
ได้ฝึกปลูกผักนะครับให้มีความ
นี่ ถั่วพูกำลังออกแล้ว
อืมถั่วพูกันมาออกให้มัน ชีวิตมันได้อยู่กับธรรมชาติบ้างนะครับแบบนี้นี่นะครับ ใช้น้ำน้ำมอเตอร์นะครับปั่นเลยน้ำใดปั่นเลยแล้วก็ ไม่ต้องข้ามไปรดอย่างนี้เลย บรรยากาศเช้าๆแปดโมงพอดีเลยเราไปทุ่งนาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ หกโมงครึ่งถึงแปดโมงนะครับ ก็เข้ามาดูผักในทุ่งนาแล้วก็มาทำกับข้าวนะครับแต่วันนี้เป็นเมนูของยายหมอนนะครับ
มันกระทุกอยู่นี่มันเดือดมันเดือดแล้วมันไม่ต้อง
อืม มันเดือดแล้ว
มันร้อนมันเดือดแล้ว
ก็อีกสักครู่นะครับจะได้ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆกัน
เล่นจังซี่จังซั่นละเล่นจังนั้นละ จังบ่เปียกสวัสดีครับก่อนถ่ายคลิปเร็วๆ สวัสดีครับ
ตอนนี้ครับอะไรไม่เด็กเด้อ
อ่าสวัสดีครับ
ครับ ตั้งลงไป
กินข้าวปูกับหลานนะครับป้อนข้าวตอนเช้า
ไอ้ที่หมูยังไงอ่ะ
<laughs> นี่คือ
ใครทำอะไร ใครเอาคลิป
ถ่ายออกคลิป
พี่ตัง
อาบน้ำเสร็จนะครับพี่สาวก็มาเล่นด้วยนะครับพี่สาวอยู่ข้างบ้านนี้มีตังนะครับน้องมีตัง
สวัสดีค่ะ
น้องมีตังตอนนี้ กี่ขวบแล้วคะ
กำลังจะขึ้นเก้าขวบค่ะ
เก้าขวบอยู่โรงเรียนปไหนจ๊ะ
ว่าถาม
ปสามนะครับพูดไม่ชัดเพราะว่าห่วงกินนะคะ
ดูความดูกระดกดูกระดก
อืม <laughs> คนขี้ดื้อ
เจ๊ดูดูกระดก
โอ้มันมากนะครับนี่ อันนี้คือแจ่วจะกินกับ หมกปลานะครับ เอาพริกที่ปลูกเองนี่แหละครับพริกอยู่ข้าง ในนานะครับมาคั่ว เพื่อจะตำน้ำพริกจิ้มนะครับพริกหนุ่ม ครับคั่วให้ คั่วให้จนแห้งนะครับนี่ครับ จะไปตำ
เอาแล้ว
นี่ดอกกระเจียวนะครับ ญาติเอามาให้นะครับดอกกระเจียวที่อยู่ในสวนในในบ้านนี่นะครับแต่ปลูกเองนะครับ อาจจะลวกจิ้มน้ำพริกนะครับ
ใส่น้ำ
ล้างออกนะครับ
แช่น้ำก่อน
แช่น้ำก่อน แช่น้ำเกลือป่ะแม่
บอ
สองน้ำสามน้ำ
กระเจียวขาว
อืม
ไม่ใช่ดอกกระเจียวแดง นี่ก็
สำหรับเมนูเช้าวันนี้นะครับก็จะลวกกับดอกแครด้วยนะครับ ใส่ไปเลยบ่
ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยนะครับจะล้างด้วยกันแล้วก็จะมาลวกนะครับจิ้มกับ น้ำพริกมีหนุ่มนะครับแล้วก็กินกับหมกปลานะครับสำหรับเมนูเช้าวันนี้ครับ ดอกแครตรงนี้แหละครับข้างบ้านนี่แหละครับงามเลย อ่ะมากินมาลวกผักกันนะครับโอ้วันนี้หลากหลายเมนูเป็นเมนูบ้านๆนึ่งข้าวเหนียวแต่เช้านะครับวันนี้ เมนูกินกับข้าวเหนียว น้ำเดือดแล้วก็ลงผักที่ล้างไว้เลย น่าจะสุกแล้วนะครับใบตองแห้งแล้วนะครับ ตองไหม้แล้ว ยายหมอนเช็คดู เรียบร้อยนะครับ ไม่มั่นใจเอาอีก สักพักหนึ่ง กระเทียมแกะแล้วก็ต้องแช่น้ำไว้นะครับเพื่อจะได้ไปตำโขลกกับพริกหนุ่มนะครับ เราก็ ตำน้ำพริกหนุ่มกันนะครับในสูตรนี้สุดยอด อร่อยหอมกระเทียมสดกระเทียมศรีสะเกษนะครับเนี่ยกลิ่นมันจะฉุนอย่างแรงเลย
กระเทียมปลูกเองด้วย
ปลูกเองด้วยนะครับคุณยายหมอนบอก
ต้น ลูกมันเล็ก
ก็ใช้กระเทียมสดนะครับแกะแล้วก็มาแช่น้ำแล้วก็โขลก แล้วก็ มีมะนาวแล้วก็ผงปรุงรสน้ำปลานะครับแค่นั้นเองนะครับสูตรยายหมอน ทุกอย่างปลูกเองหมดนะครับตรงนี้ กระเทียมพริก ใส่ผงปรุงรสเข้าไปนะครับหลังจากโขลกพริกละเอียดนะครับ ตามใจชอบนะครับไม่ใส่ก็ได้นะครับใส่เป็น น้ำตาลแทนก็ได้นะครับบางบางคนชอบ ใส่ผงชูรสอย่างเดียวข้างนอกก็คือจะมาปรุงใส่น้ำปลานะครับปรุงในถ้วยเลย
ใส่น้ำปลาใส่มะนาว
ครับในถ้วยเลย น้ำปลากะเอาเลยนะครับ น้ำปลา
ใส่น้ำมะนาว
ใส่น้ำมะนาวนะครับ สีสันสีสันโอ้น่ากินน่ากินครับ ดูสีสวยมากนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับสำหรับ น้ำพริกหนุ่ม กระเทียมสดนะครับ
ผ่านก็ อันนี้เลย
กลับก่อนนะครับมีดอกกระเจียวกับดอกแคนะครับที่เราลวกไว้ โอ้สีสัน ดอกกระเจียว
หอมดอกกระเจียว
อ่าเราได้เอาปลามาจากเหล็กย่างแล้วนะครับ เอาปลามาจากเตาแล้วนะ โอ้หน้าตา หมกปลาบึกนะครับ หมกใบตอง โอ
น่ากินเนาะ
้ สีสวย อืมร้อนๆเลยครับ อ๋อ โอ้นี่นะครับหมกปลาบึกร้อนๆหมกใบตองเดี๋ยวเราจะกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูวันนี้นะครับมี ลวกดอกกระเจียวดอกแคกินกับน้ำพริกหนุ่มแล้วก็ มีปลาบึก หมกใบตองนะครับ กับข้าววันนี้
อ๋อ อะไรวางได้เหรอ
อืมจริงครับ
ฮะ
จริง
เฮ็ด
เวลานอกทีก็เลย
มากินข้าวด้วยกันนะครับท่านผู้ชม
อ่า
เมนู ปลาบึกบกไม่ ปลาบึกหมกใบตอง ลวก ดอกแคดอกกระเจียวแล้วก็พริกหนุ่ม ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ หนึ่งเมื่อเช้านี้ หนึ่งตอนเช้า มา
อืมที่เขาในการถือท่านผู้ชม หมกปลาปืนแซ่บแซ่บ
ปลาบึกปลาบึก
เออปลาหมึกโอ้ยบอกผิด
ปลาบึกครับ
ปลาบึก
ต้นตำรับไม่กินข้าวเหนียวนะครับกินข้าวสวย
แซ่บ
มันอืดท้องแกแกก็เลยกินข้าวข้าวสวย
เข้มบ่
บ่
น้ำมันหน่อยออก แต่ตอนหน่อย
เมนูทอดต้องให้เขาครับ เฟื่องฟ้าชาแนล เสริมมาอีกครับชอบทอดชอบหมก ทำได้
อยู่ก็ไปกัน
เป็นปาก
อ่ะกินข้าวด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ อ่ะขอบคุณที่มากินข้าวด้วยกันนะครับ
ดอกกระเจียว
กิน ดอกกระเจียวแม่เป็นยังไง อ่ะดอกกระเจียว ดอกกระเจียวขาวเพิ่นมาปลูกในสวน
อืมเผ็ดแบบนี้
อืมดอกกระเจียวหอมหอมแห้งดอกกระเจียว
พี่มันสิเผ็ดตัว
รสชาติของปลาปึงนี้มันจะออกเค็มๆหอมๆนะครับหอมใบตอง แต่น้ำพริกหนุ่มนี่อร่อยมากมันจะหอมกระเทียมสดแล้วก็ พริกเผ็ดจี๊ดๆดี
เพลงนี้มันคือสิอยาก
อ่ะนี่นะครับคืออาหารเช้าไม่ค่อยได้ทำนะครับข้าวเหนียวนานๆจะกินทีพอดีผมได้ปลาบึกมาจากแม่น้ำชีที่ ถนนเส้น ยางชุมน้อยศรีสะเกษนะครับก็เลยลองมาหมกดู สิบสองกิโลเขาบอกปลาตัวนี้ แต่หนังมันเหนียวไปหน่อย ต้องซื้อตัวที่มันพอดีนะครับหากใครจะกินปลาบึก คลิปนี้ก็พามาชิมอาหารบ้านๆด้วยกันนะครับสำหรับบรรยากาศการทำกับข้าววันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ ดาราบ๊ายบายในดารา แฟนคลับเราหลายเด้ดารา